สปาเกตตี้คาโบนาร่าหอมๆ
วันนี้จะทำสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ ก่อนอื่นเราจะมาลวกเส้นไว้ก่อน เราจะเทน้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นติดกัน เราจะใช้เวลา แปด นาทีนะคะในการต้มเส้น
เส้นได้ที่แล้วก็ปิดไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำซอสกันค่ะ เราจะใส่เบคอนวันนี้ เออเบคอนนี่หั่นไว้แล้วนี่ เบคอน เบคอนที่หั่นแล้วเราก็จะเอามาคลี่คลี่นะคะ เราก็จะทำการเคี่ยวซอส ด้วยไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อจะเอามาราดน้ำสปาเกตตี้คาโบนาร่า เราก็ใส่พาสลีย์ลงไปเพิ่มความหอมนะคะ ใส่เนยลงไปก่อน ใส่หัวหอมลงไปผัด คนเลย ผัดหัวหอมให้หอมนะคะ เอาเบคอนลงไปผัดด้วยนะคะ วันนี้เราจะทำหม้อใหญ่มากกินกันทั้งบ้านค่ะ ใส่เส้นลงไปผัดด้วยนะคะ จะได้หอมๆ จะราดครีมซอสขาวลงไปนะคะ แล้วคลุกเคล้าค่ะ เคล้า ตามด้วยไข่แดงนะคะ โรยชีสลงไปค่ะ ปิดไฟ สปาเกตตี้คาโบนาร่าหอมๆ อืม อร่อย